โอเคครับผมมาเจอกันในตัวอย่างที่ 6 กันแล้วนะครับผมตัวอย่างนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่อง sequence นะครับผมพวก sequence นี่ก็เหมือนคล้ายๆกับ array นั่นแหละครับผมถ้าเราเลือกตัวไหนมาโชว์มันก็จะเอาตัวนั้นมาโชว์นะครับโอเคเจอกับตัวอย่างกันเลยครับ ก็สร้างขึ้นมานะครับ ex6 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับว่า name มันผมจะยกตัวอย่างครับมันจะมี3 sequence นะครับก็จะมี tuple นะครับแล้วก็มี list นะครับแล้วก็มี dict นะครับ3ตัวนะครับ โอเคผมอันแรกนะครับผมจะพาไปมาดู tuple กันนะครับผม สร้างขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นsunwo นะครับ sunwo นะครับอันที่2จะเป็นพงพันธ์ นะครับ อันที่3นะครับsunwo dz นะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็น tuple นะครับก็จะ print ออกมาดูนะครับ ปึ๊บ print name a นะครับ ลองเซฟนะครับแล้วก็ print ออกมาดู จะเป็นยังไง นี่นะครับ ก็จะเป็น sunwo พงพันธ์แล้วก็ sunwo dz ออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ผมจะลองเอาพงพันธ์นะครับมาโชว์อย่างเดียวนะครับก็ใส่ นี่นะครับก้ามปูเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวที่1นะครับเข้าไป แล้วก็ลองรันดู ปึ๊บนี่นะครับพงพันธ์ออกมาแล้วนะครับทีนี้ ถ้าผมอยากจะใส่sunwo dz นะครับออกมาผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น2นะครับ ซึ่งมันจะนับนะครับตัวนี้ตัวที่0ตัวที่1ตัวที่2นะครับ ผมจึงต้องเอาตัวที่2มานะครับแล้วก็ลองรันดู นะครับมาแล้วนะครับ โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับของtuple นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นของ list นะครับ ผมจะสร้างว่า name b นะครับ name b โอเค เท่ากับนะครับ ผมขออนุญาตเอาตัวเดิมมาเลยแล้วกัน ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ copy เหมือนเดิมนะครับ ตัวข้างบนมานะครับเปลี่ยน A เป็น B เปลี่ยนเป็น B เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เซฟลองปริ้นดูครับว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะครับก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ โอเคลองดูตัวที่3นะครับผมก็คือ dict นะครับผมว่าจะเป็นยังไงผมก็จะทำการ copy เหมือนเดิมนะครับตัวนี้มาเลย นะครับ ปึ๊บ C นะครับเป็นประมาณนี้นะครับข้างหลังเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ก็จะใส่ตัวแปรข้างหน้ามันนะครับผมว่าเป็น 10 นะครับ 20 30 นะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราเรียกครับผมเราก็สามารถเรียกแบบ ใช้ตัวแปรข้างหน้าตรงนี้นะครับ เรียกนะครับ อย่างเช่น ผมจะเรียกพงพันธ์นะครับ ผมก็จะใส่ว่า 20 นะครับ มันก็จะเอาตัวที่ 20 เนี่ยมาโชว์นะครับ ก็มาลองรันดูเลยครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ โอเคมัน error นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า error อะไรนะครับ error อะไร ตัวที่20 C อ๋อ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อมันนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น C ด้วยนะครับ โอเค ลองรันดูนะครับปึ๊บ โอเคครับผมก็ได้มาแล้วนะครับพงพันธ์ก็คือตัวที่ 20 นั่นแหละครับผม ถ้าผมเป็น 30 นะครับ มันจะเอา Sunwo DZ มานะครับ ลองรันดูใหม่นะครับปึ๊บ โอเคนะครับ มาแล้วครับ Sunwo DZ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของ Sequence นะครับผมทั้ง 3 แบบนะครับ ถ้าทุกคนชอบตรงไหนก็เลือกใช้กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันแบบฝึกหัดต่อไปกันได้เลยครับ